ไอเตอร์อย่าพูด รอเล่น เดี๋ยวให้สวัสดีครับผมนะครับผมวันนี้คุณจะเกมคุยตัวคุยเหี้ยเลยคุยกูบอกว่าคลิปนี้มันมีคำหยาบไว้ใช่ไอ้เหี้ย
ไอ้เคียวทำไม
เลิกไอ้เขา อย่าตีกู กูบ่มีดาแบบเขา
กูตีตั้งนานแล้วอี
มึงสงสารเด็กตาดำดำแดงแดงเขียวเขียวม่วงม่วงงงงงงแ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 งง
ควรจะดู
ปึ๊บเสือยุทธกอครับจังหวะนี้ครับ คนดูกี่คนแล้วเพื่อนยังบอกมีคนเข้ามาว่าตอนนี้เขายังบอกเข้าลงเข้ามาดูเลยไอ้เหี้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 ย ไอ้เขาตีมาตายไอ้เหี้ยเขาตีมาตายอะเขาอะ รองเท้าอยู่ไหนนี่ไงรองเท้าวิ่งวิ่งเอวิ่งไอ้เขาบนบอกมาตากูรู้แล้วไอ้เหี้ยแม่งเปิดแอปโปเหมือนกันไอ้สัตว์ เขา มาไอ้สัตว์มอง ไม่เห็นน่ะดีแล้ว มึงไม่เห็นกูไอ้คุย
ใจ โอ้แสงสูงของมึงอะ ยังไงวะ
ไม่เห็นไม่ได้แดกกูหรอก
มึงมองมานั่งแค่ข้างล่างเลย
ข้าวฉากหลังโอ้โห
เขายาเขาแอ
จำได้คนนี้
อยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหนกูมองไม่เห็น
เหี้ย ไอ้เขา
เอออย่าไอ้สัตว์ออกไม่ได้
ควายควาย ควายควาย ควายมองไม่เห็นกู
อย่าอะไรเลย
ไม่ต้องบอกเขาไม่ต้องบอกกำอย่ากำอย่าเขารู้ว่าเป็นคนดีกำไอ้ไม่ใช่คนอย่างนั้นกำ แล้วกูถือธนูสักขนาดนั้น มาอยู่ไหน มาอยู่นู่นเหรอมึงได้บินแน่ ไอ้ หลบมาดูไอ้หลบมาดูพ่อมึงตายเขาพ่อมึงเป็นแมงวัน เขาขอโทษ เขามึงไปไหนแล้วนะเขาไปดวงจันทร์ยัง
ปรับแสงให้กูหน่อย
เขาไปดวงจันทร์ยังเขา พี่เขาไปไหนแล้วเขา
ที่ของแสงเกมอะ
เขารู้ว่ากูทำอะไรอยู่
กูกดตรงนี้
กูหายตัวได้ยิงมึงไง
หรือเปล่าวะอันนี้อ่านว่าอะไรอ๋อมันเป็น
คนดูไม่ดูกูสักคนเลยแม่ ดูสักคนก็มีบุญพอแล้ว เหมือนเมื่อวานไอ้เหี้ยดูกู3-2 คนไอ้เหี้ยไอ้ดู stream ช่องกูจิมนะ มึงเข้าโทรศัพท์มึงมาดู stream ช่องกู
ไอ้ผู้ชายก็หยิบขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วมันก็ให้ไปเด็กไม่กลางแล้วฮะแล้วสรุปสมุดกูอยู่ไหนขาดไปแล้ว
ไอ้มึงเชื่อมเน็ตใครนะ
กูเล่น
อ๋อ
เด็กไม่กลางขึ้นมา
ไอ้มึงเปิดเน็ตเครื่องตัวเองดิไอ้มึงเปิดเน็ตเครื่องตัวเองใช่หรอ ไอ้มึงเป็นเปิดเน็ตเครื่องตัวเองใช่หรอ ไอ้เหี้ย ไอ้ควายหัวร้อนเลยสัตว์
เก็บเข้าใหม่
เหี้ยยิงตัวเองแม่งไอ้เหี้ยเอ้ย พ่องตาย เอ้าไอ้สัตว์ไม่ตาย จังไรเอ้ยเอาอยู่ไหน เหี้ย ฆ่าตัวตายเองก็ได้ พ่องตาย มึงฆ่าตัวตายดีกว่า อ้าวชิบหายแล้วกูจะฆ่าตัวตายทำไมวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิหนู
ไอ้หาเนี่ยมึง
มาตายเหี้ยอะไร ไอ้สองไหนไหนมาแน่
คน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 
โอ๊ยเหี้ย กูจะตายอยู่ในน้ำแล้ว
คนไม่มีแล้วคน
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็เข้ามาเว้ยใจเย็นดิ
ถ้ามันหมดพักผมไม่ให้เข้าแล้ว
ใจเย็นเราต้องรู้สึกใจเย็น ไอ้ยาเข้ามาด้วย
กดไลค์ก็ศูนย์คนพูดคุยก็ศูนย์ มันไม่มีใครอยากดู
อะไรวะ เฮ้ย กูต้องดูการพูดคุยของคนว่าเขาพูดอะไรกันบ้าง
ไม่มีใครพูด
ผมมีใครเลย
ไอ้เหี้ยเงียบกิ๊บพ่อมึงไม่อยู่บ้านเหรอ พ่อมึงไม่อนุญาตให้ดูหรือ
เขาเรียนกันหมดไอ้แค่นี้เล่นเกมใครจะไปอยาก
เรียนเหี้ยอะไรปิดเทอมกันหมดแล้วไอ้สัส
เขาก็ต้องอาจจะมาติ
เมื่อวานยังดูกูเลยเมื่อวานยังมีใครก็พี่โปเต้ดูกูแล้วก็ไอ้ฝูคนหนึ่ง
บอกว่าเออไม่อยากดูละน่าเบื่อ
สัตว์จังไร ว่าพี่โปเต้ต้อง stream อยู่แน่นอนไอ้ขาวดูหาพ่อมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูแรง
เรื่องมึงไอ้ชิบหายกำลังเช้า ไอ้เหี้ยกำลังมืด มันกำลังมืด แม่งมืดแม่งขายหีกลางมืด
ยังไม่เคยเกิน10 ข้อเลยครับไป
จะออกไปแตะขอบฟ้า แต่ส้นตีนมา แหลกไปเหี้ยเอ้ย
กูใส่ creeper มา64 ตัว
โอ้พ่อมึงตายเขามึงปิด mod มึงปิด mod
นี่เลย
เฮ้ยกูบอกให้แหลกนะเขาจะบอกให้
ไอ้เจ้าอย่า
กูไม่ได้อยู่เขตเดียวกับมึงเลยแหละ กูไอ้ moonwalk ไอ้ moonwalk ท็อตอยู่ไหนอ่ะ
มึงอยู่เซิร์ฟใครเนี่ย
เซิร์ฟมึงอะดิ กูหาท็อตอยู่กูกำลังชิวๆอยู่ไม่ได้แดกชิวๆนะ จะบายตูดจุงเบยนี่ อร่อยนี่ ปักไฟเลยนี่ ไอ้เหี้ยกระตุกควย เราจะทำที่เลือก3 ถึง 3มานะครับ
เสียใจรีบกดฟ้าผ่าแล้ว
เขา กูไม่เห็นฟ้าไหนฟ้าว้ายเหี้ยมาตามาตามาตาตามาตาฮะเหี้ยมาตาพ่อมึงตายเว้ย ด่าเป็นเมืองเลย เย็ดแม่ ฟ้าผ่าแต่ฝนไม่ตก โอ้ยโอ้ยเหี้ยเช้าเลยเขากูเห็นเป็นเช้าผ่ากะถ้าเดินไปหามันไอ้เหี้ยลองขึ้นเอ้ย ไอ้เหี้ยไฟไหม้ นี่เขาเออไอ้เหี้ยฟ้าผ่าไอ้สัตว์เขากำลังทำที่บูชายัญอ่ะ ฟ้าบ่ผ่าเขาแน่นอนเชื่อเขา
อุ้ย
เชื่อกูเชื่อกู นี่นี่ต้องเอาไว้อย่างนี้ นี่หนึ่งอุ้ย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 เออไม่เจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยฟ้าผ่า stream สดอยู่
เออไหม
ขอโทษครับ
เออ
ขอโทษครับ
ไม่มีใครรู้สักคน
เออ stream ช่อง
บุญตายมัน
เดี๋ยวมันก็มาคอมเมนต์ตอนกู stream เสร็จไอ้เหี้ยจัง อ่ะใครบินอยู่นั่น <laughs> กูเห็นแฮปปี้ไอ้คันไฟแถวนั้นแมงวันพอ ไปตบแมงวันแป๊บวายได้ได้มามา เออแมงวันครับ ผมเจอแมงวันครับจังหวะนี้ครับ แมงวันอยู่แถวนี้เหรอครับมึงเสร็จกูแน่ไอ้แมงวัน ไอ้แมงวี ไอ้แมงวีอย่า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 อีดอกกูเก่งอนูจะบอกให้ไอ้หนูเอาหาย เหี้ยกระตุกว่ะเหี้ยเฮ้ยจะมาตื่นเฮ้ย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 มันตีมันตีเฮ้ยมันเฮ้ยมันเอาฟ้าไว้เหี้ยยิงฟ้าแม่งมันตะกบุตะเฮ้ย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 อ้าโดนแล้วอ้าเหี้ยฟ้าผ่า
ยังไม่ตายภูเขายังไม่ตาย
กูยิงให้เขาได้ฟ้าผ่าต่อหน้ากูเลยอะ
เลยวะ
เขาเดอะแฟตเนี่ย
กำลังจะส่งไหม
กูเห็นเหมือนอ้ายว่าแล้วมาตาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นเหมือนไอ้เขาเดินมาทางเนี้ย ไอ้เขามึงบินมาทางนี้กูรู้ รู้ทันเพื่อนน่ะ ว้า ฟ้ามันไม่ผ่ากูมันแค่เฉียดเฉียวหัวอะไรแค่นี้ มันไม่เคยมีผ่ากูแน่นอนเสร็จ เฮ้ย โอ๊ย ไอ้เหี้ยเริ่มละกูรู้สึกเริ่มระแวงละ ฮะแบบเฮ้ย โอ้ยฟ้าผ่าเฉียด แมงหวีแม่งยืนอยู่บนพื้น แมงหวีเดี๋ยวมึงได้บินอีกทีแน่ เขาหันหลังมาเขาหันหลังมาเขาหันหลังมา ไอ้เหี้ยไอ้
ไอ้ลี่ ไอ้ลี่มึงเสร็จกูแน่
เขามึงตายเพราะอะไรนะ
เพราะมึง
ใครฆ่ามึงนะเขา โอเคเดี๋ยวกูไปหาให้เขาแป๊บ เดี๋ยวกูไปหาให้เขา creeper ระเบิดกู ไอ้ควายไม่เห็นกูอีก กูไม่ได้ เออลืมไปกูหายตัวอยู่นี่หว่า ไอ้เหี้ยแล้วกูจะตายยังไง
มึงเห็นกูไหม
โอ้49
มึงเห็นกูไหม
กูจะตายยังไงวะ creeper บ่เห็นกูไหนไอ้เหี้ย เออเออกูหาไปเลยไอ้สัตว์
มึงเห็นกูไหม
บ่เห็น
มีคนดูอ่ะ
บ่ดูไอ้เหี้ยไม่ดูเลยนะซ้ำไอ้สัตว์ ระเบิด อีโน่เอามองมองมองมึงเห็นกูใช่ไหม มึงบินตามเพื่อนลงไปไอ้สัตว์ ไปเลยอีดอกจะล้างเผ่าพันธุ์ creeper ไอ้เหี้ยแกะมึงไม่อยู่
ทำไมฟ้าผ่ารัวๆเลย
มาดิฟ้าผ่าใครจะกลัวไอ้หนู ไอ้ยาบาตาเฮ้ยธนูไหนมาวะเฮ้ย ฟ้าผ่าใครจะกลัวอย่าง เดี๋ยวกูต้อง
โอ้ยเหี้ยฟ้าผ่าเต็มเลย
หาทางฆ่าตัวตายแน่นอน
ยิงตัวเอง
ไอ้เหี้ย
ไอ้ ไอ้
อะไร
ต่างไหมต่างเหี้ยอะไรมึงเนี่ย อ่ะกูมีลาวาไว้ทำไม
อะไรเนี่ยไอ้
นี่วางลาวาแล้วก็ฆ่าตัวตายไอ้มึงเอาออกไปไกลๆจากกู
เฮ้ย
ไกลอะ
ไอ้เขากูฆ่าตัวตายเรียบร้อยแล้วเขา
เราบิมอินลาวา
ชิบหายแล้วไอ้เขาดักฆ่ากูอยู่ ไอ้เขาอย่าฆ่าเพื่อนนะเขาเพื่อนกูกับเขา ไอ้เหี้ยค้าง2 10 วิละกูมาเกิดไหนวะ เขาไม่ได้เกิดที่บ้านนะอุ้ย เฮ้ยเขาไฟไหม้ป่าเขา ดับไฟ
โอ้ยเหี้ย
นี่
ดับไฟบินไอ้เหี้ยบินไอ้เขาไม่ฆ่าเราบินไม่ได้เด็กไอ้หนู โอ้ยไอ้
มึงลบแล้วเดี๋ยวแม่กูด่า
ไม่ได้อ้าว ไม่มีทางฆ่ากูได้
ลบแล้วเดี๋ยวแม่กูด่า
เขาอยู่ไหนวะ
ลบได้เหรอ
เป็นแฮบเบอรี่ไอแคนไฟเนี่ย
หาไม่นานลบไง
แน่เราจะวับหายเขา
เอาแล้วไงเดี๋ยวแม่กูด่า มึงอยู่ไทยมึงอยู่ไทยมึงอยู่ไทย
เราจะทำการวาร์ปไปหาไอ้เขากันนะครับ
อยู่ไทย มึงอยู่ไทย มึงอยู่ไทย
ไอ้ เอามาตะเฮ้ย ระงับอารมณ์แป๊บ
ไม่มีใครดูแล้วจะพูดทำไม
ไอสัตว์เอ้ย ไปแล้วไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยโลกนี้มันอัปปีไอ้ว่าจะมันคือ ไอสัตว์กูไม่ได้เปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้เลยไอ้คุณไอ้เหี้ยนี่คุณ เขาบอกอยู่ตรงนี้มันจะมีบุญวาสนาเยอะเราต้องอยู่ไว้อุ้ยฟ้าผ่า อย่าไปกลัวเนี่ยบุญวาสนาเยอะยืนอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ย ยืนแล้วก็
คิวบี้ให้ finally I have
บ้านว่างอะไรเขา สัตว์ฆ่ากูแถวรัวๆสด ผีค้างแม่เมือง
นายอะรถแก๊สเองนะ เออเมื่อกี้มันส่งรูปไปมันไม่แกะ รอดคนที่เหลือด้วยกัน
ไปไหนอะ
มึงอยู่ไหน
คุณโรด
โอเคทิ้งไปแล้ว
นี่เสียใจแน่น้อง
ทำไม
โดน headshot มึงอะตะกี้
ไอ้เหี้ยเขามึงตีกูกูโหลดเขา
สรุปมีคนดูไหม
ไม่ น่าสงสาร
มันก็มาคอมเมนต์ น้องสู้ เป็นกำลังใจให้กูมากเลยเฮีย
บาโวบาโว
มึงว่า
ขอให้ดัง
ไม่เหี้ยเงียบกิ๊บ
ขอให้ดัง
ไอ้มาคอมเมนต์ดูกู stream สดเลย
มันต้องมีคลิปนึงว่าสงสัยมันกำลังแก้ผ้า
ใช่
คนก็เลยไปเข้าไปดูเยอะเลยไม่มีใครสนใจคลิปเป็นผู้นี้
ใช่
น่าสงสาร
สัตว์ให้เอาของไปขนาดนั้นมึงเอากลับบ้านไปเลยไปไอ้เหี้ย
แล้วก็กลับคืน
เราก็บอกว่าสวยอ่ะ
เรื่องของเรามึงดูกู stream มัน
กูมีแอป
ขวดน้ำมึงหายไปแล้ว
ยู
แม่งกูมาสองรูปเลย
เปิด YouTube เตอร์
ลิ
ไอ้เหี้ย ดูอะไรวะ
ไอ้พวกนี้มันเข้า YouTube ดู
ลบจิต
เปลี่ยนลบเนี่ย เข้าใจป่ะ พวกกูจะให้เตอร์เป็นโบเมื่อกี้
เมื่อวาน
คลิปหายแล้ว
เรื่องใหม่เพื่อน
ชิป
เอ้ยหัวร้อนเข้าเกมมันได้โว้ย จบคลิปแม่ง
เมื่อวานเลย
ไอสัตว์นะครับไม่รอไอ้เรื่องหายเปิดกล้อง เปิดกล้องครับ
ก่อน
เปิดทำแมวอะไรเนี่ยลิ
ท่านผู้ชมเห็นหน้าพวกเราเลย
โอ้ยโอ้มีใครดูหรอ
เออแม่กูลงคลิปในยูทูบอ่ะเดี๋ยวดูกันเต็มเลยไอ้เหี้ยกู
เออ2 วันก่อนเลย
เต็มตีน อนาถไปเลยจบ
มามันแถบ
เฮ้ยลิกูเจอตรงไหน
ใจเย็น นี่ครับอยู่ที่ห้องเรียนครับ
หัวแม่งเลย เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูเรียก
เดี๋ยว
พ่อมึงตาย
ก็ได้
เว้ย นักข่าวมึงกูจะตีมหมดเลย
ดูดูดู
เล่นเกมกัน
ดู
ดูหน่อยแล้วดูหน่อย
อยากมีเรื่องในคลิปเหรอ จิ๊บหาย ตลกอะไรกัน มันใช่เรื่องตลกไหม
ไม่มีอยู่ข้างล่างค่ะลูก
ห้องเรียนบอกทำไม
เอาเกมมาเล่นเลยกูอยากดูตอนมันทำ
เออกู stream สดใน YouTube ครับผม
โอ้ยอยากดูตอนมันทำกันตั้งนานแล้ว
แม่
ไปไหนมา
นี่มึงกินหรือคำรามวะเฮ้ย เสียงแบมคำราม เปิดนี่ครับมิสเตอร์แบ็คเกมเมอร์ครับผม อ่ะไอคนนี้อะไรแบ็คแบ็คแบ็คแมนครับผมแบ็คแมนครับผม เออสไปเดอร์แมนไม่อีกเหี้ยมาเป็นมาเวลเลยอ่ะกูไปเปิดให้มึงดูใน YouTube ก็ได้ เข้า YouTube แล้วเปิดให้เขาดูว่าช่องมึงชื่ออะไร YouTube มึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะบ้า สัตว์เอ้ยหัวร้อนอีกแก
โอ้โคตรร้อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ สุดยอดเลยพ่อ
มันร้อนเกิน
โคตรสุดยอดเลย
ไอสัตว์น้ำแข็งช่วยกูมากเลยเขาโอ้ยเหี้ยเปีย
ไลฟ์สดลงยูทูบ
ครับ
มีคนเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องซื้อ
กูเกรงใจ
เองดูหอยแม่นางนี่สิ
มันไม่ได้เสือกเลยแหละ มันมาซ้ำเติมกูชัดๆเนี่ย
โอ้ยไอ้มึงเป็นคนอย่างนี้เหรอ
ไม่
ผมไม่อยากใหญ่เลยฟาวี่โคตรเลยเว้ยฟาวี่ดูฟาวี่ ทำไมมึงต้องไลฟ์สดลง YouTube เด็ก
โอ้ยน้ำหกอ๋อกูบ่ได้มาบวชเป็นพระ ไม่ต้องมาล้างหัวให้กู
โอ้ my god หวยโคตรใหญ่เลย มึงไลฟ์สดลง YouTube จริงๆเหรอ
ไอ้เหี้ยร้อน
เขายืมไป
ควาย สัตว์เสื้อหนาว
แอซี่ทำกับแม่ แอซี่ทำกับ
แบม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 ดูเขา stream หน่อย เข้า YouTube อ่ะ เข้า YouTube ครับทำไมวะ แม่
เล่นเกมหน่อย
stream
มึงน้อยเกิน
เดี๋ยวมันจะเห็นหน้ามึงอ่ะ
เห็นไปแล้วตอนเนี้ย ก็เนี่ย มึง stream สดกูก็ถือกล้องให้มึงแล้ว
แม่กูเกรงใจ
พระเอกที่ไม่หล่อเลย
เกรงใจไม่ต้อง
เอออย่าแชร์เดี๋ยวกูไม่อยากเป็นคนดัง
เขาเรียบร้อยละบอกอันนี้ละ เลิก stream แล้ว
Three, two, one.
ดูของนี้โอ้ย
ให้กูเล่นเกมเหรอ
เราต้องเล่น หัวร้อน หัวร้อนนี่อ่ะ กูเลิก stream แล้วไงเขา